แต่น้อยได้ไปลงสุรินทร์ผมก็ไม่เข้าใจ
บอก
ครับ
อะไรปั๊มลม
ไอ้กราฟไอ้แล้วนะพัดมา
พันมา
ครับ
ปั๊มลมยังไม่มาวะ
ปั๊มลมยังเลย
อ๋อ สั่งปั๊มลมใหม่พัดมาใหม่โอ้แต่ไปลงสุรินทร์
ครับ
ใส่ที่อยู่ผิดหรือเปล่า
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ครับ
ทำไมไปลงสุรินทร์
ไม่รู้เขาตาลายมั้งของเยอะหรือเปล่า
<laughs> อยากจะนับ
เพราะกราฟพ่นสีมาแล้วนะ
กาบนสีนะ
ครับ ดูไหม
อ๋อ ไป
<laughs> ต่อมีดต่ออย่างนี้เลยมั้ง
นั่นแหละ <laughs> หาเร่งมือหน่อยช่าง ขัดสีเร่งมือหน่อย จะได้ทำสีใหม่
<laughs> ช่างกัดสีขี้อายด้วยเลย
พี่อายปะ
ครับเดี๋ยวสาวรู้จักเยอะเดี๋ยว
อย่า อ๋อ
ผมก็ไม่เคยใช้นะรุ่นนี้
อันนี้อะไรกาบนปะ
ครับ โอ้ย
เท่าไหร่เนี่ย
500 บาท
500
ครับ
500 บาท
470เกือบ500น่ะ
ค่าส่งด้วยเนาะ
ครับ
แจ๋วแจ๋ว ก็ทีนี้ก็รอ พัดมา
พัดมา
มันตัดหนาได้กี่มิลนะ
ไม่รู้เลยครับอันนี้
เอาเท่าไหร่ไม่ได้เอา60ประหยัน
อะไร
รัฐมานะ
ไม่รู้
เอาไม่พ่อก็ลืมบอกไป
แล้วมันตัดได้กี่มิลนะ มันมีจำกัดไหมว่าตัดกี่มิลกี่มิลอะไรเงี้ยเครื่องอะ
นี่
มีครับ
บอก
ไอ้ถ้า40มันจะได้ประมาณไอ้ เท่าไหร่ไม่รู้อ่านดูในนั้นไม่รู้เท่าไหร่ประมาณใน5 เซนมั้ง
เครื่องบักใหญ่เลย
5 เซน เครื่องมันใหญ่ไหม
ใหญ่
เฮ้ยไอ้5 มิล
5 มิล
5 เซนก็หนาเกิน
อ๋อ ผมจะว่าเครื่องมันใหญ่ไหม
พูดผิด แต่ถ้าไอ้
5 เซนเลย
5 มิล
60นี่มันจะได้เกือบนิ้วอ่ะ
อ๋อ
60
แต่เราก็ ไม่ได้ตัดอะไรมากมายหรอกมั้งเนาะ
นี่ละเราก็ตัดแค่
ตัดอยู่
<laughs> จะตัดไอ้หนางั้นมันก็ต้องใช้แก๊สอะ
หนาๆก็ต้องใช้แก๊สละ
น่าเป็นปั๊มลมในตัว
ปั๊มลมในตัว
ครับ
กี่หมื่น
11,000
10,000
หมื่นรวมส่งด้วยมันหมื่นนิดหน่อย
หมื่นนิดหน่อย
ครับ
แล้ววันนี้จะทำอะไรบ้างเนี่ย
เราได้ขัดสีแล้วแต่ว่าทำไอ้ตัวนั้นแล้วเกลียวดันแล้วนำแล้ว
ไหน ทำแล้วบ่
ครับแต่ยังไม่ทันได้ตัดเหล็กเชื่อมใส่ดีๆเลย
เกลียวดันล้อนำ
เอาเข้าไปคืนแล้ว
อ๋ออยู่ข้างในบ่
ครับ มองไม่เห็นแล้วมั้ง
อืม
นี่มองฝั่งนี้อะไรนี่ ถ่ายไปแล้วตัวนี้
อ๋อนี่
ครับ นั่งจอกันเกือบ2 ชั่วโมง
บอก
ครับ
เจาะเองนี่นะ
เจาะเองอ่ะ
โอ้ <laughs>
สว่านมันไม่ค่อยดี มันไม่มีแรงหมุน
อืมมันเล็กแล้ว
ครับ พอสุดท้ายแล้วดูไปแล้วกลัวมันพังก็เลยเอาอันนี้เจาะ
<laughs>
อันนี้เจาะได้หน่อยควันออกเลย
บอก
ครับ
พังแล้ว
ไม่พังหรอก
อ๋อ
แต่มันควันมันชอบออกนั่นแหละ
อืม
ว่าจะเอาไอ้ตัวนั้นน่ะ
อันนี้มันเล็กไปนี่
ฮิตาชิ ครับ
ต้องอาหารใหญ่ๆหน่อย
ว่าจะเอาฮิตาชิเจาะก็ไม่กล้าเจาะอีก แรงเกินนั้น
ก็วันนี้น่าจะขัดเสร็จแล้วเนาะ
ครับน่าจะเสร็จแล้วมั้ง
แล้วสายันจะทำอะไรต่อเนี่ย
ผมเดี๋ยว จะไป เอาเครื่องอัดฟางเดี๋ยวจะ วัดแบบเครื่องอัดฟาง
อ๋อ
ครับ
วัดแบบเครื่องอัดฟาง
ครับ จะซื้อมา
ทีนี้ก็ต้องซื้อเหล็กมาไหม
ครับ อาจจะได้ไปซื้อเลยวันนี้ไปเซเวมาดูพี่หลวดแล้ว
ไม่มี
ไม่มีเดี๋ยวตอนบ่ายน่าจะมีแน่นอนเลย
น่า <laughs> เขาชอบมาตั้งตอนบ่าย
เมื่อกี้เขาเลิกแล้ว ครับ ไปลำบากเลย
อืม
<laughs> ถ้าโควิดก็ดีอยู่โควิด
นั่นแหละ
ไม่มีตังค์
<laughs> แล้วนี่เมื่อไหรจะตัดล่ะเรานำอุ้ย เราเลิกหน้า ไม่ตัดเหรอ
อันนั้นนะ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกว่ามันว่าจะตัดอยู่แต่ดูไปเดี๋ยวงานมันเยอะ เดี๋ยว FC บอกอยู่แต่ที่เดิมไม่เสร็จสักที
อ๋อ <laughs>
เดี๋ยวผมจะเอาเหล็กรองเลยรองขึ้นเลยให้มันเสมอกันครับ
อ๋อ
ให้มันอยู่ศูนย์เดิมนี่แหละดีแล้ว
แล้วถ้าเราโอ้เสียดายเนาะถ้าเปลี่ยนรอนนำให้มันใหญ่หน่อย
ครับ
เปลี่ยนได้ไหม ถ้าให้ใส่สัก สิบเท่าไหร่18วะ
ใส่ได้ใส่ได้
โอ้18ก็มันก็ห่างจากนี้มาเท่าไหร่ แค่นี้เองเนาะ ค่าละนิ้วป่ะ
ครับน่าจะประมาณ
อืม
นิ้วสองนิ้ว
โอ้
18โซ่อีกแล้วโซ่ไม่พออีก
อืม
ครับ
ซื้อโซ่อีกสามข้อ
สามข้อ
ข้างละสามข้อ
ครับ ถ้าเกิดขัดเสร็จพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ใส่ลูกเลยอยู่ ใส่
ช่วงนี้นะ
ครับใส่แต่ช่วงข้างหน้าเลยแต่ตรงกลางก่อน
ทำไม
ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง
ตรง
สองข้าง
แล้วตรงกลางล่ะ
ตรงกลางเดี๋ยว พอแต่เรา หาซื้อลูกเลอร์ได้ก็ค่อยมาเติม
อ๋อค่อยมายัดยัดเอา
ครับ จะใส่ตัวยากก่อน
อืม
ก็ดูน็อตก็อยู่ข้างใน <laughs> ยอมเลย
ก็เหลือกาดเนาะ
ครับ
กาดต้องไปหาซื้อเหล็กมาทำเอง
ครับต้องไป
หรือว่าไปหาดู
หาแถวสปีดแถวอะไร
นี่
<laughs>
<laughs> การสปีดเหรอสปีดไปไม่ได้แล้วโควิด
หากาด โควิด ผมไม่เคยไปเลยผมพูดอย่างนั้น
โอ้ขัดไปเนี่ยเหมือนขึ้นใหม่เลยนะ
<laughs> อ๋อเดี๋ยวเขาจะจัดการเองเขาว่า บางทีก็
ขัดให้เหลี่ยมๆเลยนะลูกเป๊ะ เอาให้เอี่ยมๆเลยนะ
<laughs>
แต่ต้องรองพื้นให้ดีนะ
ครับ
ต้องซื้อสีที่มันแพงๆหน่อย
ครับแพงแล้ว
ถ้าสีถูกมันลอก
ครับอันนั้นก็สีแพงนะพี่ครับสีแพงไง
บอก หรือว่ามันลอกเพราะ สีรองพื้นเราอะ
ไม่รู้แต่ว่าเราพ่นสีขาวไปปุ๊บกว่านี้ เรามาพ่นสีจริงปุ๊บมันโป่งเลย เราให้เหล็กใหม่ก็โป่ง
นะ
ครับไม่รู้ยังไงครับ
มันต้องรองพื้นก่อนไหมล่ะ
เราพ่นเยอะไปหรือเปล่า
เอาสีที่จับเหล็กดีๆหน่อย
เก็บเสื้อ
แต่ถ้าอย่างนี้ไม่ลอกนะนี่สีนี่
เก็บเสื้อกันนะครับ ไอ้ยะ ลอกมาสิ
ทำสีอะไรครับนี่
รองพื้นสีขาวก่อน
รองพื้นสีขาว
ครับ
บางคนเขารองตั้งรองพื้นสีอะไรนะสีกันสนิมอะ
อืม
รอบหนึ่งก่อนไหม
ครับ
ใช่ไหมบางคนนะ สีกันสนิมก่อนแล้วก็เป็นรองพื้น แล้วก็สีจริง ถ้าทำได้ดีก็สวยๆเนาะ
ครับ
สวยเลยแหละ
เกียร์ไปที่ฟูหายเลยกันเนี่ย
ไม่มีเลยแล้วที่ผุนี่เห็นไหม
ที่รอยพวกไอ้
รอยสนิมอ่ะ
โป่งๆรอยสนิม
มันกินแค่ข้างนอกแค่นั้นแหละทีนี้ก็ขัดออกทำสีใหม่ก็แจ่มเลยแหละ เนี่ย ขัดออกทำสีใหม่ก็แจ่ม แต่สีก็ยังไม่รู้นะว่าใช้สีเอ้ยจะ เป็นสีอะไร
เอาแบบรถเกี่ยวเลยไหม
สีส้มเหรอเอาสีม่วงนี่นะ ม่วงขาวอ่ะ
ครับ เขาตัดเลสใส่แล้วก็ใส่สติกเกอร์เจียมๆหน่อยเยอะ
ตัวเดินยังไม่ได้รื้อเดียวเนาะ
ครับยังเลย โอ้กุญแจ
อะไร
มาเยอะ
กุญแจอะไร
กุญแจถอดนะพี่
ทำไม
มันลึกนะสิ
ไหน
น็อตอยู่ลึกเกิน
น็อตอะไร อ๋อตรงนี้นะตรงข้างซอกนี่นะ
ครับ อยู่ลึก นี่โย้ยทิมสบุก
โอ้
นี่อยู่นี่เลย อยู่นี่นี่
ต้องใส่ต่อบล็อกแล้วทำบล็อกต่อ เนาะ
ครับแต่ดำบล็อกมันก็
ต่อบล็อก สละบล็อกอันหนึ่งต่อมายาวๆนี่ ด้ามต่อ
<laughs> ดำโตมีอยู่พี่แต่ดำโตไม่ค่อยยาวเท่าไหร่
นั่นแหละ
เนี่ยเฟืองสองเลย ฝืดมากเลย
อันนี้ไม่ตัดออกกัน
ตัดไม่ค่อยตัด
โรลเลอร์ก็ซื้อใหม่เลยมั้ง ซื้อใหม่เลยมั้ง อีก7ตัว
7-8 ตัวซื้อใหม่เลยมันก็ไม่เท่ากันอีกเลย เห็นก็ขายแต่ไหนในกระสังอ่ะ พี่นั่นนะอยู่กระสังแอดเฟซไปก็เงียบกริบเลย
ขายอันเท่าไหร่
ที่ว่าอันละ600
อันละ600
ครับ ก็ตัดรถอ่ะ แกว่าก็อยู่กระสังเห็นเขาโพสต์นะ
ไข่
คอมเมนต์ไม่รู้ใครไม่รู้ แต่รถเกี่ยวเหมือนกัน
สั่งเรานี่นะ
สั่งเรานี่แหละ
ใครตัดรถเกี่ยว
ไม่รู้ เอารถเกี่ยวมาตัดตั้งเยอะตั้งเยอะเลย
ที่ไหน
ไม่รู้อ่ะ อูก็เป็นเหมือนกำแพงรอบเลย เป็นเมืองโกดังอะไรเนี่ย
เขาคอมเมนต์ที่ไหน
ในกลุ่มแล้วเห็นคนอื่นก็โพสต์
นะ
หาโรลเลอร์แล้วแกไปคอมเมนต์
สั่งเรานี่นะ
กระสังเรานี่แหละ
บ้านไหนจ๊ะ ทำไ
ไม่รู้บ้านไหนอยู่แถวในกระสังนี่แหละมั้ง
มเราตกขาว
แล้วผมไปส่องดูเฟซแกมีแกตัดรถเกษตรตัดอุ้มตัดนู่นตัดนี่เอาสักมาตัดก็มี
จริงนะ
ครับ แอดเฟซไปไม่รับอีก
ใครอะ
เงียบกริบเลยไม่รู้ใคร รถขายไม่แพงนะขายถูกๆเกี่ยวครับก็มี
นะ รถเกียวนะ
ครับ
น่าไปดูอยู่นะ
อยากไปดู
เดี๋ยวดูเฟซหน่อยเดี๋ยว
แต่ติดต่อเขาไม่ได้
เผื่อพี่อาจจะรู้จัก
จะติดต่อเขาไม่ได้
ก็ความคืบหน้าครับพี่น้อง
พี่ว่าลูกน้ำหนักเนี่ยคนนี้ลูกน้ำหนักเท่าไหร่นะ
ตัวนี้นะ
ครับ
วันนั้นนะ
ครับ
12 กิโล
แล้ววันนี้ล่ะว่าเท่าไหร่
ทำไมมันหนักกว่าบ่
หนักกว่า
จริงนะ
จริง
ทำไมถึงหนักกว่า
อันนั้นรูปสภาพมันไม่ค่อยดีไม่ใช่รถ
อ๋ออันนั้นมันหอกหมดแล้วไง
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่14 โล
15 โล
15 โลเลยนะ ว้า
ช่างเมื่อวานเลย15 โล
โอ้โห15 โลก็ตกไปเท่าไหร่อะโลละ10 บาทก็150แล้ว
ครับ
ลูกหนึ่งมือสองเอ้ยตัวเก่านะขายเศษเหล็กอ่ะ ก็ติดตามความคืบหน้าของน้องครับผม ก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ